ฮะ โคน้อมมาจากไหนวะไอ้เหี้ย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คุณน็อต Channel TV นะครับ มาอยู่กับคุณน็อตนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวอะไรดี ต้องขอดูก่อนนะครับ
นี่มันข้าวนะ
กันเลดไม่เอาอ่ะไม่ชอบอ่ะ ต้องมีอวตาร
จบเลย จงมาตาม
โอ้โหไม่เป็นมันสับฟังไม่เป็นนะ นะครับผม มา
ตอนนี้ผมตู้เย็นอยากกินเลย
ไอเด็กอยู่ยางแตก
ตัวแสบดีมันยังสมดีว่ะ ได้บกูดก็สีหอมเลยนะ
เออ
บกูดก็มีตัว
อัดเดี๋ยวโอ้กระตุกกระตุกกระตุกนี่สัตว์ แม่เบนอย่ามายุ่งกับกูสัตว์
โอ้มีแห้งไหมฮะ
สักเก่าก็อย่ามายุ่ง
กินก๋วยเตี๋ยวเจ้าว่ากูกินเจนไม่ทำที่ทำ
เฮ้ยมีเพิ่งไปเลย
นอนกินว่า แต่ว่าน้ำมันเบิด
วันนี้เขาจะมาโชว์เล่นกันเบสนะครับผม โอ้โหโอ้โหเอาเข้าไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ โอ้โหเกือบตายครับ ดีแล้วช่วยไว้ ตอนนี้มันยังเบิร์นน้อยอยู่
ตัวของมึงมาตำมือเสียง
สาม ปับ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 นั่นแหละจบ
เอาไปเฮ็ดกับเขาบ้านยาง
เอาเลยเหรอวะ
นะ
เอาหูไม่แบ่งไงฟิวอะ
เฮ็ดกับเขาบ้านยาง บ้าน หมองล่าง
ไม่แบ่งอะ
หมองเฮ็ดหมองนึง น้ำปลาอยู่หมองนึง เมื่อย
ตอนนี้ต้องซับไปก่อนนะครับผมกันเบสแต่หลังๆมาต้องโหดขึ้นเลย
มึงสิเว้าหาแม่มึงบ่บอก เป็นบางลูกบอกคือกูก็รำคาญแล้ว
อืม
มาเล่นเกม
บวชมานาให้คลิปจะบ้าเลย
ก็มาเล่นเกม มาขอเงินอยู่
เฮ้ยมึงบวกทำไมวะ
แต่มันมีเงินมันมาถึง
เออเอา นี่คลิปอ่ะ
ซื้ออีกต่างหากเออคือใจ มันก็สิดา สมควรเขาด่า แต่ว่าก็
บอกว่าอย่าเพิ่งบวกเออ
พอดีทำใดเป็นทำนั้นเลยมันจะเงียบ
อืม
แต่ว่า
ครับผม
ลบออกลบออกก็เจ็บลบออกเบิดนะ มันลบออกจาก
เกือบตายแล้วนะ
คือคุณ สิเล่นเก่งก็ต่อเมื่อเมียบ้านมันมีเวลาเล่น อีหลีเด้สิได้เล่นเป็นก็ตอนนั่งอยู่เทิงรถ นั่งอยู่เทิงรถก็สิว่าวินหัวก็สิหา โอ้ย มันกินบ่ถึงเนาะ เห็นแต่อีนี่แม่จะพากัน
นะครับผม